สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูหนังสือเรื่องนี้กันนะคะ เรื่อง Let's Make Rabbits นะคะ by คุณ Leo Lionni นะคะ เรื่องนี้เนี่ยมัน จะเป็นการสอนให้เด็กๆเนี่ย รู้จักมิติของภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ การเล่าเรื่องแล้วก็การนำเสนอในเล่มนี้เนี่ยน่าสนใจมากเลย แล้วเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะนำไปปรับใช้ในการทำงานศิลปะได้ หรือว่าในการ คิด เล่าเรื่องหรือว่าอะไรนำไปปรับใช้ได้หลายอย่างมากนะคะ เพราะว่านอกจากเราจะเห็นภาพประกอบในหนังสือเนี่ยที่เป็นภาพวาดแล้วเนี่ยเรายังสามารถทำภาพประกอบภาพได้หลาย ๆ แบบด้วยนะคะ ในเล่มนี้เนี่ยเราก็จะเห็นอีกแบบหนึ่งว่ามันมีความเป็นภาพจริงเข้ามาผสมผสานกับในภาพวาดนี้นะคะ ในเล่มนี้ก็น่ารักมากเลยค่ะ เรื่องก็น่ารักด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เขา เริ่มเรื่องมาเนี่ยเขาก็ใช้วัตถุจริงมานะคะ ประกอบให้เราเห็นเลยว่ามันมีกรรไกรซึ่งจริงอันนี้มันเป็นภาพวาดนะ แต่กระดาษเนี่ยเป็นภาพจริงนะคะ กรรไกรกับ ดินสอเนี่ยเขาก็คุยกันว่าเขาอะอยากจะสร้างเขาอยากจะวาดรูปกระต่ายนะคะ ต่างคนต่างก็อยากทำกระต่ายกันคนละตัวนะคะ เจ้าสองอันเนี้ยมันคุยกัน แล้วมันจะทำยังไงนะ ให้มันได้กระต่ายคนละตัว มันก็ชวนกันค่ะ เจ้าดินสอก็วาดเลยวาดกระต่ายขึ้นมาค่ะ เป็นลายเส้นเนาะ เจ้ากรรไกรก็ตัดกระดาษเลยค่ะ ตัดขึ้นมาแล้วก็ประกอบกันเป็น กระต่ายนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าคอลลาจนะคะ ก็คือภาพตัดแปะนั่นเองนะคะ มันก็เลยกลายเป็นภาพสองแบบแล้วเห็นไหมคะ เราสามารถทำกระต่ายได้2แบบ แบบที่เป็นลายเส้นแล้วก็แบบที่เป็นคอลลาจนะคะ ซึ่งกระต่ายทั้งสองตัวนี้มันเกิดมีชีวิตขึ้นมาค่ะในเล่มนี้ แล้วมันก็กลายเป็นเพื่อนกัน พอมันเกิดปุ๊บกระต่ายมันมี วงจรชีวิตของมันก็คือกินกับนอนเนาะ พอมันเกิดมาปุ๊บมันทำอะไรอ่ะ มันไม่ทำอะไรเลย มันกินแล้วมันหิว มันบอกว่ามันหิวแล้วหิวแล้วไม่มีอาหารให้กินเลยอะไรอย่างนี้ มันก็เลย กระโดดไปเพื่อที่จะไปบอกดินสอกับ กรรไกรซึ่งเป็นพ่อแม่มันนี่แหละที่เพิ่งสร้างมันขึ้นมานะ มันก็บอกว่ามันหิวมากเลย เจ้าดินสอกับกรรไกรก็ทำยังไง ก็เลยวาด เจ้าดินสอก็วาดรูปแครอทขึ้นมาเพื่อให้เจ้ากระต่ายลายเส้นกิน เจ้ากรรไกรก็ตัด กระดาษเป็นแครอทขึ้นมาเพื่อให้กระต่ายคอลลาจกินนะคะ ทั้งสองตัวก็กินกันใหญ่เลยนะคะ กินเสร็จก็ทำไมคะ ง่วงค่ะ หลับค่ะ เป็นวงจรของกระต่ายมากเลย นอนไปได้พักหนึ่งตื่นมา เอาหิวอีกแล้วนะคะ ทำยังไงดีอ่ะ ทำยังไงดีหิวอีกแล้วนะคะ ก็วิ่งไปหาพ่อแม่ของมันก็คือเจ้าดินสอกับเจ้ากรรไกรนั่นเองนะคะ แต่แล้วค่ะ หาไม่เจอเลย ดินสอกับกรรไกรหายค่ะ เพราะว่าคนเก็บดินสอกับกรรไกรไปแล้วเนาะ มันทำยังไงมันก็มองหามองหา ในเล่มนี้น่ารักมากเลยเห็นไหมคะเจ้ากระต่ายเนี่ยมันหาในเล่มนี้มันไม่เจอ มันบอกว่ามันก็เลยมองไปหานอกหนังสือด้วยว่ามันมี อะไรให้มันกินไหม มันก็เลยชะโงกออกไปนอกหนังสือนะคะ อันนี้ก็คือเราก็ให้เด็กๆให้เห็นมิติว่านอกการเล่าเรื่องมันไม่ได้เล่าอยู่ในเล่มได้นะ มันสามารถเล่าออกไปนอกเล่มก็ได้นะคะ เสร็จแล้วมันก็กระโดดออกมาค่ะ อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วค่ะ มันออกไปนอกหนังสือแล้ว แล้วมันก็เจอแครอทนะคะ แล้วเจ้ากระต่ายมันก็คุยกันว่าเนี่ย เราเจอแครอทแล้วนะคะ แล้วแครอทอันนี้มันเป็นแครอทที่เป็นของจริง เจ้ากระต่ายตัวหนึ่งเนี่ยมันก็บอกว่ามันเป็นของจริงนะ เจ้าแครอทอันนี้เนี่ย แล้ว อีกตัวนึงก็ถามว่าทำไมเธอถึงรู้ว่ามันเป็นของจริง อันนี้เด็กๆรู้ไหมว่าทำไมมันถึงรู้ว่าเป็นของจริง มันก็เลยบอกว่าให้สังเกตที่ไหนคะ สังเกตที่เงาค่ะ เงาของแครอทนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นภาพจริงเนี่ยมันจะมีเงา แต่ตัวของมัน2ตัวเนี่ยมันไม่มีมิติเนาะ มันเป็น2มิติ แล้วก็อันนึงเป็นลายเส้นนึงเป็นภาพแบนมิติเป็น2มิติก็เลยไม่มีเงานะคะ แต่ถ้าภาพ3มิติเนี่ยมันจะมีเงาค่ะ อันนี้เขาก็สอนให้เรารู้จากมิติของภาพนะคะ แล้วเจ้า2ตัวนี้มันก็ไม่ได้สนใจเนาะ เอามีมิติแล้วไงมีเงาแล้วมีไงแล้วเป็นไง มันหิวมันก็กินค่ะ พอมันกินเสร็จแล้วทำไมคะ มันก็กลายเป็นว่าตัวมัน2ตัวเนี่ยกลายเป็นภาพที่มีเงามีมิติขึ้นมาเลยนะคะ น่ารักมากเลย Happy Ending ค่ะ กลายเป็นกระต่ายที่มีมิติขึ้นมาแล้วนะคะ จบค่ะ เป็นง่ายๆเลยนะคะ สอนเด็กๆเรื่องมิติต่างๆของภาพนั่นเอง สวัสดีค่ะ